เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูเทคโนโลยีและประสิทธิภาพของที่นอน Lunio ทั้ง 2 รุ่นกันนะครับ ว่าที่นอน Lunio Gen 3 และที่นอน lunioquantum จะพิเศษขนาดไหนครับ Lunio Gen 3เนี่ยข้อดีของที่นอนเนี่ยคือทำมาจากยางพารานะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นชั้น Memory Foam ที่อยากจะบอกว่านอนแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในสรีระไหนนะครับก็สามารถที่จะรับได้ทุกสรีระเลยนะคือนอนแล้วจะรู้สึกว่าแบบเหมือนมีอะไรมาโอบกระชับเราอยู่อ่ะมันเป็น feel นั้นเลยจริงๆนะครับรวมถึงตัวด้านบนเนี่ยเป็นผ้า Airtex นะครับตัวนี้เนี่ยเนื้อสัมผัสเนี่ยจับไปแล้วเนี่ยนุ่มไม่พอนะเย็นด้วยนะครับคือว่าที่นอน Gen 3เนี่ยระบายอากาศทุกชั้นเลยจริงๆส่วนที่นอนควอนตัมนะครับตรงนี้เนี่ยมีความแตกต่างจากที่นอน Lunio Gen 3 นิดนึงตรงที่ตรงกลางที่นอนเนี่ยนะครับจะเป็น coil spring นะครับซึ่ง coil spring เนี่ยถูกจัดวางแบบอิสระทั้งที่นอนนะโดยที่ไม่มีอะไรมา fix ให้แบบว่าเป็นแผงเป็นอะไรแบบนี้คุณลืมที่นอนปกติไปได้เลยนะครับสำหรับที่นอนตรงนี้เนี่ยคือมัน firm ขึ้นมานิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่แบบรู้สึกว่านอน Gen 3 แล้วอะรู้สึกว่านุ่มเกินไปนะครับสินแนะนำว่าลองมานอนตัวควอนตัมดูนะครับแล้วคุณจะหลงรักแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวัสดุกันนะครับว่าวัสดุที่อยู่ในที่นอน Lunio ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมีอะไรที่พิเศษบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ตัวนี้เป็นยางพาราเลยนะครับยางพาราตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างจากโฟมทั่วไปนะครับตรงนี้เวลาเรากดไปแล้วเนี่ยมันจะไม่เอฟเฟกกับ area อื่นๆเลยที่มันอยู่รอบๆอะไรแบบนี้ใช่ปะพอเราวางไปปุ๊บเนี่ย
ใช่ครับ มันจะรับตามสรีระ
ตรงอื่นมันก็จะ ตามสรีระเลย
ใช่ แล้วมีแรงต้านขึ้นมา support เราที่พอดี
แบบนี้นี่เองนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นสปริงที่อยู่ในรุ่นของควอนตัมถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งตรงกลางเนี่ยเป็นสปริงที่อยู่ในควอนตัมแต่อันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับ
เป็นตัวอย่างที่สปริงที่มีเหล็กที่บางไปก็จะมีความนุ่มยวบ หรืออันนี้ที่มีสปริงเหล็กที่หนาเกินไปก็จะ firm เกินไปทำให้เวลานอนแล้วมีแรงต้าน
ถ้าเกิดสมมติว่าที่นอนที่มีสปริงที่ลักษณะตัว rate ความแข็งที่ดูไม่เหมาะสมเนี่ยนอนก็คือจะปวดหลัง
ใช่ครับ
ทั้งอ่อนเกินไปแล้วก็แข็งเกินไปคราวนี้ทาง
ใช่ครับ
Lunio เนี่ยเขาบอกว่าออกแบบตรงนี้รู้สึกว่าค่า K ของตัวสปริงเนี่ยจะเป็นค่าความแข็งที่รู้สึกว่าเหมาะสมที่สุดประมาณนี้แล้วก็โครงสร้างของที่นอนเนี่ยจะไม่มีการลิงก์กันเลยเป็นสปริงอิสระทั้งที่นอนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะและอย่างหนึ่งที่อยากจะพาเพื่อนๆดูกันเนาะคือตัวโฟมตรงนี้เนี่ย Certici Zone Marble Cool Gel Memory Foam ที่บอกว่าอยู่ใน NASA ด้วยถูกไหมฮะคือจริงๆอะสินจับดูแล้วเนี่ยมันเย็นจริงๆคือไม่ได้แบบสีฟ้าทำให้มันดูเย็นนะคือเราลองจับดูแล้วเนี่ยมันจะมีความเย็นอยู่ในตัววัสดุจริงๆเลยถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้นี่เป็นอะไรที่แบบเรานอนไปแล้วเนี่ยมันทำให้ที่นอนเราอะ มันมีการระบายอากาศที่ดีด้วยตัวนี้ก็ช่วยด้วยถูกไหมครับและอย่างหนึ่งที่อยากจะไฮไลท์กันคือตัวนี้ที่มันเป็นลักษณะคือฟองน้ำสีดำจริงๆนี้ไม่ได้ย้อมสีนะเขาใส่วัสดุที่เรียกว่ากราฟีน
ใช่ครับ แร่ธาตุกราฟีนเข้าไป
ทั้ง2รุ่นเลยถูกไหมครับก็คือตรงนี้เนี่ยช่วยเรื่องระบายความร้อนเหมือนกันถูกไหมครับ
ใช่ครับ ระบายความร้อนออก
แล้วตัววัสดุตรงนี้ก็สามารถที่จะซับแรงทำหน้าที่คล้ายกับตัวยางพาราที่เราได้ดูกันเมื่อกี้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับ และอย่างหนึ่งเนี่ยที่เราจะพาดูกันคือตัวเนื้อผ้าที่อยู่ top ด้านบนใช่ไหมครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยที่สำคัญเลยสำหรับที่นอนที่พอวางเข้าไปแล้วเนี่ยคืออันนี้สินนอนจริง แต่จะรู้สึกว่าพอมีผ้าตัวนี้ top ด้านบนแล้วอะจะรู้สึกว่าที่นอนมันไม่ร้อนเลย และทำให้เรานอนสบายมากขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่อมฝุ่นเลยถูกปะ
ใช่ครับ
สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้คือเราได้ mention ไปแล้วในช่วงต้นว่าตัวนี้เนี่ยพอเราเอาไปใช้นอนจริงๆแล้วว่าคนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ขึ้นตาเวลาเรานอนแล้วเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเลยถูกไหมครับทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อที่นอนไปทั้งสองรุ่นเนี่ยก็จะได้วัสดุที่เรียกได้ว่าพิเศษจริงๆนะ
ใช่
ประสิทธิภาพของที่นอน Lunio Gen 3 เนี่ยได้ทดสอบโดยการให้นักยิมนาสติกมาทำกิจกรรมบนที่นอนนะครับ แล้วก็มี นางแบบมาเดินเนี่ยแก้วไวน์ที่ตั้งอยู่ขอบที่นอนเนี่ยไม่มีการขยับเลย เพราะว่าที่นอน Lunio Gen 3 เนี่ยซับแรงได้ดีมากๆเลยนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยนอนกับแฟนหรือว่านอนกับคนในครอบครัวนะครับ ถ้าอีกคนหนึ่งขยับตัวเนี่ยอีกคนหนึ่งก็คือจะไม่รู้สึกตัวเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะลอง test กันดูนะครับนอนทับลูกโป่งที่ใส่น้ำเต็มแบบนี้นะว่ามันจะแตกไหมนะครับเดี๋ยวเราจะทับไปปึ๊บโอ้โหนี่เราจะบอกว่าที่นอนเนี่ยรับสรีระได้ดีมากๆทำให้ลูกโป่งที่ใส่น้ำเต็มแบบนี้เนี่ย มันไม่แตกนะครับถ้าสมมติเพื่อนๆเอาไป test กันดูได้ที่บ้านนะถ้าเกิดเป็นที่นอนแข็งๆเนี่ยแล้วลองนอนนะครับแล้วทับไปแบบเต็มแรงเลยเนี่ย การันตีนะครับว่าลูกโป่งเนี่ยแตกแน่นอนสาเหตุที่มันไม่แตกเนี่ยเพราะว่าที่นอนของ Lunio Gen 3 เนี่ยนะครับมียางพาราที่มีส่วนประกอบของตัว Cooling Memory Foam ด้วยตัวนี้เนี่ยซับแรงได้ดีมากๆและรวมถึงนะครับพอเราจับแล้วเรานอนดูจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เย็นมากเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่านอนแล้วอาจจะไม่ได้เปิดแอร์บางบ้านอะไรอย่างเงี้ยนอนเล่นหรืออะไรแบบเนี้ยคือสินการันตีได้เลยว่าหลังคุณเนี่ยจะไม่มีเหงื่อเลยนะเพราะว่าตัววัสดุที่นอนตรงนี้ทำออกมาได้แบบดีมากๆคือระบายอากาศดีมากเลยจริงๆนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่อยากจะไฮไลท์เลยนะครับคือถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆนอนที่นอนแข็งเนี่ย จะเกิดเรื่องของการกดทับกล้ามเนื้อบางส่วนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบใช้ร่างกายเยอะๆนะครับ ออกกำลังกายเยอะๆเป็นนักกีฬาหรืออะไรแบบนี้มันจะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่มีการ recovery ได้แบบเต็มที่แต่ว่าถ้าเกิดเรามีที่นอนที่ดีเนี่ยนะครับรับรองรับสรีระแบบนี้แล้วก็รองรับผลของการนอนแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเกิด deep sleep นะครับอันนี้กล้าพูดจริงๆเพราะว่าเราเองอ่ะเรานอนอยู่ แล้วเรามีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับพอเราได้ที่นอน Lunio Gen 3 นี้ไปแล้วนะครับพอลองดูแล้วจริงๆอ่ะ นอนดีมากนะครับแล้วทำให้เราอ่ะติดที่นอนนี้มากๆบอกเลยนะครับแล้วราคาแบบดีมากจริงๆใครที่สนใจนะครับไปทักเพจดูแล้วบอก ตัวรุ่นขนาดนะครับเดี๋ยวทางแอดมินเนี่ยเขาจะตอบไปนะครับว่าราคานี้ขนาดนี้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงอันนี้สินค้าการันตีจริงๆว่าดีจริงๆครับเดี๋ยวเราจะพามาดู packing ของที่นอนนะเก๋มากเลยนะสำหรับที่ packing ของที่นอน Lunio เนี่ยคือกล่องจริงๆอ่ะกล่องเท่านี้นะเท่าของจริงเลยนะถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆอยู่ในคอนโดนะครับหรือว่ามีแบบบ้านที่แบบขนส่งแบบช่องประตูเล็กๆแบบเนี้ย ก็สามารถที่จะเอากล่องที่นอนแบบนี้เข้าประตูเล็กๆได้อย่างสบายๆเลยและอยากจะบอกว่า packing แบบนี้เนี่ยเขาเป็นแพ็คสุญญากาศไปใช่ไหมครับซึ่งการแพ็คสุญญากาศแบบนี้เป็นการวัดผลตัวคุณภาพของที่นอนอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับถ้าเกิดสมมติที่นอนดีไม่จริงเนี่ย ไม่สามารถที่จะแพ็คสุญญากาศแบบนี้ได้นะและใส่เป็นในกล่องแบบนี้ได้ด้วยนะอันนี้เป็นอะไรที่แบบโอ้โห cool สุดๆเลยนะใครที่สนใจที่นอน Lunio นะครับทั้ง2รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Lunio Gen 3 lunioquantum นะครับดีทั้ง2ตัวผมกล้าพูดการันตีจริงๆว่านอนดีจริงๆนะครับสามารถทักไปในเพจของ Facebook Lunio นะครับแล้วบอกขนาดนะครับบอกไซส์เนี่ยถามราคาแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยในเพจได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณ Lunio ด้วยนะครับที่เชิญสินมาในงานอีเวนต์ของ Lunio เนี่ยจะบอกว่ามาแชร์ประสบการณ์การนอนที่แบบดีมากๆเลยแล้วก็แชร์สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆด้วยนะเพราะว่าการนอนที่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการใช้ชีวิตนะครับวันนี้ขอบคุณ Lunio ด้วยครับที่เชิญสินมาในอีเวนต์ของ Lunio ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง SINASSADA ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับการเดินทางกับความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ